สวัสดีครับลุงป่าหนองคายนะครับ วันนี้นะครับมาเจอกันแล้วนะครับรังแรกของปี67นะครับ ดูครับผึ้งครับ โอ้สุดยอดครับ รังแรกนะครับ ดู ครับ <laughs> ดูครับรังนี้ครับ เพราะว่ารังมันหล่นนะครับก็เลยค่อนข้างดูนะครับ โอ้ ชีวิตคนเก็บน้ำผึ้งนะครับ ก็ต้องโดนต่อยเป็นธรรมดา <laughs> ผึ้งต่อยนะครับ มันหล่นอยู่ข้างล่างนะครับ โดยส่วนมากผึ้งนะครับ เวลาโจมตีจะโจมตีบริเวณศีรษะนะครับ จะบินบริเวณศีรษะนะครับ จะโจมตีบริเวณศีรษะก่อนนะครับ ดูนะครับปีนี้ผึ้งดุนะครับ รังเขาหล่นอยู่ข้างล่างนะครับ น่าจะอากาศร้อนนะครับ แล้วก็มันก็หล่นนะครับช่วงเมื่อกี้ก็ฝนตกลงมานะครับ 2 วันที่ผ่านมานะครับ ดูครับหัวน้ำผึ้งครับ หัวสวยนะครับ ติดตามหมดนะครับ ทำเป็นรวงผึ้งสดสวยมากนะครับ แบบนี้นะครับ โอ้หัวสวยนะครับหัวน้ำหวานนะครับ ขาวจั๊วะเลยนะครับ ดูครับ สีขาวมากนะครับ สีน้ำผึ้งแบบนี้จะเป็นสีออก ใสๆหน่อยนะครับ จะไม่เป็นขุ่นนะครับ เหมือนที่ผ่านมานะครับ รังไหนเป็นรังข้ามปีสีน้ำผึ้งจะออกเป็นสีเข้มหน่อยนะ ว่ามันหล่นนะครับ โอ้ครับ น้ำหวานสวยนะครับหัวน้ำหวานสวยครับ นี่ครับปิดตานะครับปิดตามาเลยนะครับ ไม่เห็นตัวอ่อนเลยนะครับเนี่ยเพิ่งเก็บมานะครับ มีแต่หัวน้ำหวานล้วนๆนะครับ หวานสวยมากนะครับรังนี้ เสียดายที่มันหล่นลงมาข้างล่างนะครับ จำครับ หล่นทับกันนะครับ หัวน้ำหวาน ปีนี้ ผึ้งเข้าช้านะครับสำหรับปี67นี้นะครับ เพิ่งจะเข้ามาช่วงเดือน มกราไปปลายเดือนนะครับสำหรับปีนี้นะครับ อายุเก็บน้ำผึ้งก็เลยอาจจะน้อยหน่อยนะครับ ปกติ ช่วงเดือนมีนาเนี่ยเราก็ จะได้เก็บนะครับอายุก็จะประมาณ3 เดือนนะครับที่มันเข้ามานะครับแต่นี้ก็ประมาณ2 เดือนนะครับ ปลายมกรานะครับแต่ว่าน้ำผึ้งก็ มีเยอะนะครับแต่ว่ารังนี้ผึ้งประชากรเยอะนะครับ แล้วก็ผึ้งมีความขยันนะครับที่จะได้ น้ำผึ้งมาเยอะนะครับ บางทีรังที่เข้าข้ามปีอาจจะได้ไม่เยอะเท่านะครับ อยู่ที่ว่า ผึ้งรังไหนขยันนะครับ ถ้าผึ้งขยันน้ำหวานก็จะเยอะนะครับจะเข้าช้าแต่ก็น้ำหวานเยอะนะครับ เหมือนรังนี้นะครับผึ้งค่อนข้างขยันประชากรผึ้งเยอะนะครับ ทำให้ ได้น้ำหวาน ดีอยู่ครับรังนี้ เราจะเก็บน้ำผึ้งหมดนะครับไม่เหลือไว้นะครับเพราะว่า ปีที่แล้วเราเหลือไว้นะครับปรากฏว่าเขาทิ้งรังไปหมดนะครับ ที่เก็บไว้ก็หายไปเฉยๆนะครับ อีกอย่างอีกสักหน่อยก็จะมีพวก ศัตรูนะครับมารบกวนนะครับไม่ว่าจะเป็น พวกต่อนะครับตัวต่อนะครับแล้วก็ หนอนผีเสื้อนะครับจะมากวนแล้วก็จะหนีไปเหมือนเดิมนะครับ เพราะงั้นเราจะไม่เก็บไว้นะครับ รังนี้ประชากรเพิ่งมีตัวผู้ด้วยนะครับก็ดำๆนะครับ แต่ว่าอีกไม่นานอาจจะมีการแยกรังนะครับสำหรับรังนี้ ตัวผู้นะครับมีตัวผู้ด้วยนะครับ น้ำหวานนะครับ น้ำหวานเพิ่งสร้างนะครับ มีพวกเกสรดอกไม้อยู่นะครับ ตัดออกก่อนครับ นะครับ รังสวยนะครับรังสวยสีขาวนะครับ สีขาวนี้แปลว่า เพิ่งสร้างนะครับ แต่ถ้ารังสีขุ่นๆดำๆเลยว่า เป็นรังที่สร้างมานานแล้วนะครับ เป็นรังปีที่แล้วนะครับเป็นรังปีที่แล้วนะครับ ดำๆปีที่แล้วสี เข้มๆหน่อยนะครับ เป็นสีขาวอันนี้เป็นรังที่ เพิ่งสร้างใหม่นะครับ อายุมา2 เดือน เดือน2 เดือนนะครับ เดิมนะครับพยายาม ไม่ให้ผึ้ง ตายเยอะนะครับ เราจะ เบามือนะครับ ผึ้งจะได้ไม่ตายเยอะนะครับเขาก็จะได้ ขยาย พันธุ์ต่อนะครับ น้ำหวาน มีตัวอ่อนนะครับ ตัวอ่อนไม่ค่อยมีครับหลังนี้ไม่มีตัวอ่อนครับ มีอยู่นะแต่ว่าน้อยนะครับน้อยๆนะครับ ตัวอ่อนนิดเดียวนะครับ ตัวอ่อนนิดเดียวนะครับไม่เยอะ น้ำหวานสีขาวนะครับ สวยนะครับ ขาวสวยนะครับสีน้ำหวานนะครับ ตรงนี้เป็น ผึ้งเข้านะครับสีน้ำหวานก็จะสวยหน่อยนะครับ แต่ไม่เข้มนะครับ โอ้ เยอะมากนะครับรังนี้ <laughs> บินว่อนเลยนะครับ โอ้โหน้ำหวานอยู่ข้างล่างนะครับ เขาหล่นลงไปนะครับก็เลยไปทับกันนะครับ เสียดายนะครับ ก็มีน้ำหวานอยู่นะครับ นะครับ น้ำหวานครับ สวยๆครับ นี่สวยนะครับ ดูครับ ใหญ่นะครับน้ำหวานนะครับ ถ้าไม่หล่นยิ่งจะเป็นแผ่นสวยนะครับนี่ นะครับ โอ้น้ำหวานล้วนๆนะครับ สวยนะครับสวยนะครับเรื่องนี้ โอ้โอ้ โอ้ ทะลุหมวกครับ <laughs> โอ้โห ทะลุหมวกเลยนะครับถ้าเรามาเก็บเช้าวันนี้ดีไม่ดีอาจจะ ทิ้งรังไปนะครับเพราะมันรังมันหล่นทับกันนะครับอยู่ข้างล่างครับ น้ำหวาน มาเก็บน้ำผึ้งแต่ละครั้งนี่ ต้องโดนต่อยทุกครั้งนะครับ <laughs> โอ้ ขนาดใส่ชุดหนาๆนะครับหมวกก็ยัง ต่อยทะลุนะครับ ผึ้งบางรังก็ดุนะครับบางรังก็ไม่ดุนะครับแล้วแต่ แต่ละรังนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ บางรังก็เก็บสบายนะครับ ไม่มีต่อยนะครับ แต่บางรังนี่ยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ แค่เดินมาใกล้ก็จัดการเลยนะครับต่อยเลยนะครับ หวานนะครับ ดูครับโอ้โห นี่มีตัวอยู่นะครับ มีเยอะนะครับ น้ำหวานนะครับ โอ้ สวยนะครับน้ำหวานนะครับ นะครับ ถ้าไม่หล่นลงไปนี่ก็ สวยเลยนะครับน้ำหวานครับ รังสวยนะครับ น้ำหวานครับ สุดท้ายนะครับ ไอ้โบ๊ะนะครับ แล้วนะครับ ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ถุงที่หนึ่งครับ ถุงที่สองครับ จะได้ประมาณสัก เกือบ10 โลนะครับสำหรับรังนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับผึ้งโพรงป่าหนองคายนะครับวันนี้ก็ พามาเก็บน้ำผึ้งนะครับ สำหรับใครที่ เข้ามาแล้วนะครับฝากกด Subscribe นะครับติดตามกดให้กำลังใจนะครับช่องผึ้งโพรงป่าของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ